สวัสดีครับผมพง์ว <nước> uh, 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 ัฒนานะครับ wow. มือนี่มาผู้พ่อกัลย่ำสายๆหน่อยๆนะครับมาเบิ่งในการเตรียมดินในการเตรียมการจะปลูกมันนะครับมันสับปะหลังในฤดูกาลนี่นะครับครับตอนนี้ก็เข้าสิเริ่มปลูกมันเลยเนาะนะครับเข้าสู่ฤดูกาลปลูกมันสับปะหลังนะครับผุ้นะครับตอนผมกะจูดไฟผุ้มปลาแล้วครับนะฮะทำความสะอาดให้เล็กน้อยนะครับก่อนที่จะปลูกมันสับปะหลังนะครับมือนี้เขาก็มีเทคนิคดีๆเนาะ นะครับที่จะมาแนะนําสําหรับพี่น้องผู้ที่นะครับอ่าเป็นมือใหม่ในการปลูกมันสับปะหลังเนาะนะครับก่อนอื่นเ้าก็ไถพ่วนนะครับนี่ก่อนอื่นเ้าก็ไถพ่วนนะครับนี่ครับก่อนอื่นเ้าก็ไถพ่วนนี่ครับอ่าไถพ่วนอ่าสองขังนะครับนี่ครับนในขังที่สองเลยครับนี่มนีมามาไถขังที่สองแล้วแล้วแล้วไปแล้วครับนี่ก็มีการว่านปุ๋ยรองพื้นนะครับเพื่อการจะอ่าให้เพิ่นงอกงามเร็วนะครับนี่ครับรองพื้นเ้างก็รองบางๆนะครับ ปกติเราใส่ลายละสอบแต่ว่าตอนนี้เราใส่าไป่ะมาณสองาบตัวหนึ่งสอบครับสองใบตัวหนึ่งสอบคือลดต้นทุนลงนะครับือปุ๋ยปุ๋ยแพงนะครับเข้ากับต้องลดต้นทุนลงนะครับแต่ว่าพอพัฒนาการเลยอยากมาบอกพี่น้องในการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับไอย่ังไรเขาคือลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ อขั้นตอนแรกนะครับพี่น้องก้อนที่ห้าจะปลูกมันชงปะหลังห้องกันมีการเตรียมดินเนาะครับมีการเตรียมดินนะครับต่อมาก็ล่องพื้นเนาะครับล่องพื้นกับปุ๋ยกับสองไร่ตัวนึงกระสอบครับสองไร่ตัวนึงกระสอบหรือสามไร่ตัวนึงกระสอบนะครับครับแต่ว่าปุ๋ยนี่เขาต้องใส่อ่ะมีโตัวทั้งหนานี่สูงนะครับนี่บ่จะเป็นยี่ปีสเจ็ดสิบแปดหรือว่าสิบหกสิบหกแปดนะครับนี่หรือว่าจะเป็นสิบหกสิบหกแปดนะครับคือเขาต้องให้โต ตัวทั้งหลายสูงนะครับเพื่อให้เป็นตัวเรีวนะครับครับก็คือขั้นตอนแรกๆเลยนะครับขั้นตอนแรกคือมีการเตรียมดินนะครับเตรียมดินก่อนปลูกมันสำปะหลังนะครับก็คือมีการไถพ่วนไถยังล้วกบ้านปุ๋ยไปนะครับพี่น้องครับแล้วก็เข้ากับเทคนี้ในการสือปุ๋ยก็คือตัวเลขนะครับผมตัวเลขข้างในมันสูงมากนะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งสำหรับฟัวริสตมีปัญหาดินเนาะปัญหาดินเข้มดิน แค้งกระด่างนะครับนี่ครับห้าวต้องใส่ฟูซอยนะครับนี่ครรับบเพราะว่าเป็นยังคือใส่ฟูซอยครับเพราะว่าไอ้เห้าฉีดยาขยาหลายนะครับฉีดยาขยาฉีดยาคุ้มหลายนะครับครรับปที่หนีหาก็เลยต้องมาใส่ฟูซอยนะครับก่อนจะยกหล่องเ้าเาใส่ฟูซอยนะครับอเพื่อให้ดินล้วนซุยดีแล้วก็ให้ให้มันเขากันกับฟูที่นะครับเพื่อจะให้เขากันกับฟูที่เพราะว่าต่อไปเ้าจะใส่ฟูที่นะครับ ปุ๋ยนี่เขาจะใส่แค่รองพื้นอสองไร่ต่อกระสอบเท่านี้ครับใส่เสีเดียวพร้อมเนาะใส่เสีเดียวนะครับต่อไปห่อก็ใส่โฟ่สรอยแล้วก็ใส่โฟ่ที่นะครับครับคือเขาจะใส่อ่ารูปนี่นะครับเพราะว่าให้ลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนเพราะปุ๋ยก็สอมหนึ่งกับผนังผนหุนะครับโฟ่สรอยก็เป็นการปรับสภาพนาดินเนาะครับปรับสภาพนาดินให้ดินหลวนซุยดีนะครับให้อ่หากม่านสำหลังหากินง่ายนะครับครับให้หากว่านสำหลังหากินง่ายแล้วก็ต่อมาเขาก็ใส่โฟ่ที่เพราะเพื่อนกับบวกกับโฟ่ที่นะครับ เพราะว่าเฮาชีดยาขยานไหลนะครับแล้วก็ดินมันก็มีการเสริมสภาพครับแล้วก็สีจะคุ้มอ่าสีจะคุ้มหลายชีจะขยานไหลแล้วก็ดินเสริมสภาพดินกระด้างครับนะครับดินกระด้างแล้วก็เป็นแบบว่าอ่าก็คือดินผสมบูรณ์นั่นแหละนะครับมันบ่ร่วมอุปหุบอ่ามันต้องนวลนะครับมันต้องให้หักมันสับปะรังให้กินง่ายนะครับบ่ที่นี่เฮาก็เลยมีการปรุงดินเนาะครับมีรด้วยการใส่โฟซอยเป็นการปรับเปลี่ยนนะครับสภาพหน้าดินนะครับก่อนปลูก มันสําปะหลังนะครับอันนี้ก็คือเป็นการใส่ฟู้ซอยนะครับหลักการใส่ฟู้ดซอยก็คือนะครับผสมกับน้ำเนาะมันจะเป็นผงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาซองให้พี่น้องในเบืองอยู่นี่นี่ครับมันจะเป็นผงนะครับพี่น้องครับมันจะเป็นผงเข้าไปผสมกับน้ำนะครับผมผสมกับน้ํา20ลิตรนะครับ1ช้อนผสมกับน้ํา20ลิตรนะครับแล้วก็ฉีดพ่นลงดินได้เลยนะครับเป็นการลาล้างนะครับในส่วนของ ดินที่มีการสะสมของพวกสารพิษต่างๆนะครับที่ดินแข็งกระด้างเนาะนะครับแล้วก็ดินเสื่อมสภาพตัวนี้จะซอยในส่วนของการปรับปรุงสภาพหน้าดินนะครับแล้วก็เปลี่ยนใหม้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับเป็นการปรับปรุงเป็นสารปรับปรุงบำรุงดินนะครับอย่างที่สโลกเกียนพิดิวานะครับอ่ะหลังจากที่เฮาาด้ปรับปรุงแล้วยกหล่องแล้วบาดท,ที่นี เฮาสิมีวิธีการอ่าปลูกเนี่ยจังไหนครับวิธีการปลูกของเฮาครับต่อมาเฮาก็อ่าเริ่มก็ยกหล่องนะครับยกหล่องยกหล่องมันครับนี่ครับอ่านี่ครับนี่กำลังมีการเตรียมการยกหล่องครับอ่ายกหล่องนะครับครับยกหล่องยกหล่องบาดที่นี่หลังจากที่เฮายกหล่องหลังจากที่เฮาปลูกไปแล้วนะครับหลังจากหั่นไปแล้วประมาณสิบห้าวันจักมือครับจังสิได้ใส่ปูที่สิบห้าวันครับถ้าถ้าเฮาปลูกมันไปแล้วสิบห้าวันนี้ พอมันจะขึ้นมากประมาณสองสามหยอดนะครับเนาะข้าวข้าเริ่มเล่งเลยนะครับเป็นอย่างขาคือเล่งเล่งเพราะว่าขาจะให้พันนี้หยานะครับอขาจะเล่งมันสัาปะรดพ้นนี้หยานะครับสี่ห้าวันก็จะออกใบประมาณสามใบสี่ใบนะครับต่อมาเขาก็สีฟที่นะครับครับใช้ฟูที่ับใช้ฟูที่นะครับฟที่หนึ่งช้อนนะครับฟที่หนึ่งช้อนตอนน้ำยี่สิบลิตรนะครับนี่ครับอ๋อนี่แล้วก็หนึ่งซองนะครับ มีอยู่สีช้อนนะครับนี่ครับแล้วก็หนึ่งซองฉีดพ่นได้15ถึง20ไร่นะครับนี่ครับแต่ว่าถ้าใส่น้ำนี่ก็ประมาณ800ลิตรนะครับต่อหนึ่งซองนะครับ800ลิตรต่อหนึ่งซองครับนะครับถ้าฉีดพ่นก็ประมาณ15ถึง20ไร่นะครับก็คือปลูกมันไปแล้วนะครับพี่น้องปลูกไม่ไปแล้วมันเริ่มเกิดยอดแล้วเนาะครับการคำนวณของการเกิดของมันสังปลังก็อยู่ที่ประมาณ2อาทิตย์นะฮะอยู่ที่ประมาณ2อาทิตย์มันก็เริ่มมีบงมีใบแล้ว แต่ว่าหา่างยังบมท่านหลายเลยครับหา่างยังบมท่านหลายเละที่นี่คือใส่ปุ๋ยยังบมท่านได้เพราะว่ามันยังดูดดูดกินห่างนี่มันยังอ่าบริสามารถที่จะดูดกินพวกปุ๋ยพวกยัง,งได้นะครับแต่ว่าเข้ากับปั๊บเปลี่ยนมาใส่โดยวิธีการไหท่ทางใบเนาะครับนะครับเพราะว่าฟู้ที่นี่จะซอยในส่วนของการจะเริ่มเติบโตข,ของต้นต้นมันสับปะหลังนะครับเห็ดเนี่ยต้นมันสับปะหลังของเขานี่เขียวดนนะครับแล้วก็ปอดแมลงแล้วก็เห็ดหามันสับปะหลังของเขานี่อุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเห็ดหามันสับ เพิ่มน้ำนักนะครับแไรก็หัวดุกเนาะครับหัวดุกหัวหนานะครับหัวดุกนะครับแไรก็เข้ากับส่งานจริงอันนี้เข้าได้หนึ่งไลนนี่จักตันครับประมาณก็ประมาณเจ็ดแปดตันต่อไร่นะครับปรไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดตันต่อไร่นะครับแล้วที่นี่เข้าเป็นแปลงแบบธรรมชาติเนาะมันเป็นแปลงสาธิตเนาะครับแปลงธรรมชาติครับเป็นเป็นดินแบบหัวไห้ไปหน้าครับพี่น้องครับนี่พื้นที่ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบไร่ครับ พื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ20ไร่นะครับเป็นดินแบบหัวไฮปลายหน้าเฮ้านะครับพี่น้องครับเป็นดินที่แบบว่าบ้านนะครับบางๆเป็นดินที่ว่างประโยชน์แล้วก็เอามาเห็ดนะครับปลูกมันสำปะหลังนะครับเอาสุดท้ายนี่ก็ฝากโปรโมชั่นสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากจะเอาฟูที่ไปใส่แล้วก็วิธีการใส่ฟูที่น้ำแน่ครับครับฟู้ดซอยนะครับเอาฟู้ดซอยนะครับนี่ครับฟู้ดซอยนะครับหนึ่งซองหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าซื้อหนึ่งกองมีอยู่สองซองนะครับก็หนึ่งพันหนึ่งก้าบาทหนึ่งพร้อบาทนะครับนี่ครับโฟสอยนะครับเพราะว่ากลองหนึ่งมีอยู่สองสองซองครับโฟสอยครับที่นี่เขาก็มาใส่โฟที่นะครับโฟที่โฟที่หนึ่งสองหกร้อบาทนะครับหรือสามซองหนึ่งันห้าบาทหรือสิบซองต่อหนึ่งกองนะครับนี่ครับกองหนึ่งนี่มีอยู่สิบสองครับนี่ครับอ่า 4,500บาทนะครับนี่ครับถ้าผู้ใดซื้อหนึ่งกองครับแถมเสื้อหนึ่งตัวส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับนี่ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับั4,500บาทนะครับแถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับถ้าซื้อหนึ่งกองครับนี่ครับถ้าผู้ใดสนใจสนใจก็โทรสั่งได้เนาะครับเอาแล้วที่นี่้ามันซับพลังอายุสามเดือนนะครับทามั่นซับหลังอายุสเดือนแล้วทีนี่เขาก็ต้องใส่อามิโนแบกนะครับนี่ครับอามิโนแบกรวมกับ โฟทีนะครับครับต่อมาแบบที่นี้เขาเขาจะใส่โฟที่นี่สองช้อนนะครับอันนี้สองช้อนรับเปลี่ยนแล้วถ้ามันสับหลังสามเดือนขึ้นไปนะครับครับเพราะว่ามันเริ่มใบไงแล้วครับคือมันเริ่มเพียงงัวเขาเพียงนามขาแะครับแล้วก็เริ่มมีหัวแล้วเพราะว่ามันเปลีดหรือหรือมันสับหลังหนึ่งเมตรขึ้นไปนะครับนี่โฟที่สองช้อนต่ออะมิโนแบคหนึ่งฝานะครับครับฝานอยู่ใสนฝานอยู่นีนนะครับครับฝามันอยู่นีนนะครับนี่ โฟทีสองช้อนต่ออะมิโนแบคหนึ่งฝาต่อน้ํา20ลิตรนะครับนี่ครับแต่ว่าผมพอวัฒนาก็เลยจากมาบอกพี่น้องนะครับครับแต่ว่าผู้ใดสนใจสนใจนะครับก็สั่งจองได้นะครับพอจะเป็นโฟทีนะครับโฟทีหนึ่งซองหกร้อยบาทสามซองหนึ่งพันห้าร้อยบาทหรือจะซื้อหนึ่งกล่องนะครับสี่พันร้อยบาทนะครับหรือจะซื้ออะมิโนแบกนะครับหรือจะซื้ออะมิโนแบกขวดเล็กนะครับหกร้อยบาทนะครับหรืออยากได้ขวดใหญ่นะครับขวดใหญ่ก็ 1,700บาทนะครับส่งถึงที่เรารับได้เลยนะครับถ้านใจสนใจก็โทรสั่งมานะครับเบอร์โทรก็098 626-9116นะครับหรือฟังบาล่นบอกมหม่ครับ098 626-9116ครับนี่ครับสำหรับมนีก็ขอมล่าไปก่อนนะครับเอาไว้พอๆนคลิปหนานะครับสำหรับมนีก็สวัสดีครับ